สวัสดีค่ะ พบกับช่องของชาอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Admin Cha นะคะ ก็ไม่ได้อัดคลิปค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็ อยากจะแชร์ประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบ และชาก็ใช้มาจะเกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็อยากจะมาแชร์เผื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีปัญหาเดียวกันกับชานะคะ ชาเป็นคนที่ไม่ชอบทาโลชั่น เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ชอบความรู้สึกเหนอะหนะของโลชั่น และชาเองก็เป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะมัน ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ พอเวลาเราทาโลชั่นเจออากาศร้อนๆเหงื่อเราออกปุ๊บเนี่ย มันมันจะเหนอะหนะมันจะรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ ก็เลยแบบพยายามสรรหาที่อยากจะได้แบบผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่า มันทำให้ผิวเราชุ่มชื่น แต่ ไม่ทำให้ผิวเราเหนอะหนะ แล้วก็ง่ายๆ step ง่ายไม่ต้องแบบยุ่งยากอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปตามหาแบบที่ตามที่เขา review beauty blogger ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าควรจะทาเป็น baby oil หลังอาบน้ำนะคะ ก็ลองก็ลองแล้วนะคะ ก็ แต่ baby oil เนี่ย บางทีถ้าเราแอบใช้เยอะเนี่ย ก็คือมันก็จะยังเหนอะอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวยาก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของชานะ จนกระทั่งว่า เอ่อ ได้ไปเจอ แบบ ชาคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ เป็น เป็นเหมือน beauty blogger ของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ว่า เอ่อ เขาได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง เพราะว่าส่วนใหญ่สำหรับเกาหลี คือประเทศเกาหลีนี่ก็คืออากาศค่อนข้างหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าผิวของเขานี่ก็ยังสวยกันแบบสาวๆเขาผิวค่อนข้างสวย เขาก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แล้วชาก็ลองไปไปซื้อแล้วก็มาลองมาใช้ดู ปรากฏว่ามัน work มาก นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Neutrogena body oil นะคะ นี่ นี่นี่นี่ เอ่อ สภาพผ่านการใช้งานอย่างหนักหน่วงนะคะ เพราะว่าใช้จะเกือบปีแล้วนะคะ ตัวนี้ชาจะตั้งไว้ในห้องน้ำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ นี่คือใช้มาเกือบปีนะคะ บางวันใช้หนึ่งครั้ง บางวันก็ใช้สองครั้งนะคะ หลังอาบน้ำนะคะ แต่ใช้ พูดว่าเกือบทุกวันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันที่ทำมาจากงานะคะ เป็นน้ำมันงา แต่คือกลิ่นไม่ได้ กลิ่นไม่ได้แบบว่าเป็นงาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นกลิ่นหอมๆ หอมแบบผู้ดีผู้ดีอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หอมแบบฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่า หลังจากซื้อแล้วก็มาลองใช้นะคะ ชอบ หนึ่ง คือหลังจากเราทาเนี่ย มันซึมเข้าผิวเร็วมาก ไม่ทิ้งความรู้สึกเหนอะหนะ แต่ผิวโกลว์นุ่ม หลังจากใช้ไปสักพักเราจะรู้เลยว่าผิวเรานุ่ม ชุ่มชื่น นะคะ แล้วก็เป็น step ง่ายๆ ก็คือ อ่า พอเราอาบน้ำใช่ไหมคะ เราก็ตัวเรายังเปียกๆ เราก็ เหยาะใส่มือนะคะ แล้วเราก็ทาทั่วตัว อาจจะมีนวดๆบ้างนิดหน่อย แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูซับออกมาใส่เสื้อผ้าได้เลย แต่คือผิวเราชุ่มชื่น ยิ่งโดยเฉพาะ ประสบการณ์ส่วนตัวนั่นก็คือชาอายุ สี่สิบ กว่าแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คนผิว อายุขนาดนี้ก็คือจะขาดความชุ่มชื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ คือใช้ตัวนี้รู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นแล้วก็ glow อันดับแรกคือความรู้สึกทันทีคือมันจะ glow เลย glow ก็คือผิวมันจะดูแววๆนะคะ ดูแบบสุขภาพดีอะไรเงี้ย แล้วก็พอใช้ได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะรู้เลยว่าผิวเรานุ่ม คือลูกมาจับอะลูกจะบอกว่าผิวแม่นุ่มอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบ love มากอะไรเงี้ยนะคะ นี่ และก็คุ้ม นี่คือใช้มาเกือบปีแล้วนะ อ่า ราคาที่ชาซื้อเนี่ยก็คือตามแอปส้มนะคะ จะอยู่ประมาณ สองร้อยปลายๆเกือบสามร้อยจนกระทั่งถึงสี่ร้อยกว่าบาทแล้วแต่ร้านนะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะว่าร้านไหน อ่า ร้านไหนที่คิดว่าน่าจะคุ้ม แต่คือขวดหนึ่งคุ้มมาก อย่าคิดว่ามันแพง ชาว่ามันคุ้มเหมาะที่จะการลงทุนสำหรับผิวมากจริงๆ อ๋อ แล้วก็อย่างนึงนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบอาบแดดนะคะ แนะนำเลย ควรมีไว้ทาแล้วผิวสวยมากจริงๆ เดี๋ยวชาจะทาท้ายดูตอนผิวแห้งๆนะคะ ก็นี่นะ ก็ใช้ไม่ต้องเยอะ อันนี้คือผิวแห้งนะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนผิวเราเปียกเนี่ยก็คือปริมาณไม่ได้ไม่ต้องเยอะเลย อันนี้คือ คือดูความมันของเขานะ ถ้าคือแบบตอนไหนรู้สึกว่าผิวเราแห้ง เรามาทาตอนผิวแห้ง ตอนผิวเราแห้งไม่ต้องเปียกก็ได้นะคะ นี่นะ แล้วจะบอกว่ามันไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะอะไรแบบนั้นเลยนะคะ อาจจะนวดๆแป๊บหนึ่ง แล้วคือกลิ่นแบบกลิ่นดี กลิ่นแบบผู้ดีมาก นี่นะคะ โดยเฉพาะตามข้อศอกข้อศอกอะไรอย่างนี้นะคะ จะให้ดูว่าผิวมันจะแววขึ้นมาทันที นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันเหนอะหนะอะไรขนาดนั้น นี่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องความขาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ในเรื่องของความขาวคงต้องไปใช้คงต้องไปหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น ผิวโกลว์ แล้วก็ผิวนุ่ม แบบแล้วก็เหมือนเหมือนเราไปเติมน้ำให้ผิวอะ แล้วความรู้สึกนั้นนะ ความรู้สึกของชาอะไรเงี้ย แล้วอยากจะบอกว่ามันคุ้ม ขวด ขวดแบบนี้เนี่ยจะใช้เป็นปีแล้ว นะ คือดี อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบทาโลชั่น คือตัวนี้คือดีจริง จากประสบการณ์ส่วนตัวของชาเนาะ อะไรเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสาวๆเกาหลีแบบเขาฮิตมาก ชอบมากนะคะ จะมีช่วงนึงที่ก็ดังมากๆนะคะ แต่ก็คือถ้าขวดนี้หมดก็ซื้อต่อแน่นอนค่ะ เพราะว่า ความรู้สึกส่วนตัวคือมันดีกว่า เอ่อ baby oil ชุ่มชื่นกว่า อ่า มันไม่ใช่ชุ่มชื่นกว่า คือ ความเหนอะมันไม่ได้เหนอะเหมือน baby oil แล้วก็ซึมเข้าผิวแล้วก็รู้สึกว่ามันผิวมันนุ่ม กลิ่นก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่อยากจะแนะนำแล้วก็เป็น step ที่ง่าย พอเราทาอาบน้ำแล้วก็ทาแล้วก็ซับตัวเสร็จปุ๊บสามารถใส่เสื้อผ้าออกไปได้เลย ไม่ต้องรอให้แห้งให้อะไรนะคะ แล้วก็เวลาเราไปเจอมลภาวะอะไรข้างนอกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนอะหนัก ขนาดนั้น แต่ถ้า คนไหนอยากจะไปเจอแดดก็แนะนำให้ทาเป็นกันแดดทับไปทีนึงก็จะดีนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกันแดดหรือว่าผิวขาว แต่จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นอะไรแบบนี้มากกว่า นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ดียังไงก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะคะ หรือมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ และอยากจะมาแชร์ก็ลองมาเขียนกันดูนะคะ จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ แต่สำหรับชาชาแบบ ยกให้ตัวนี้ตอนนี้คือยกให้ตัวนี้จริงๆ ว่ามันดีนะ Neutrogena body oil ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ คลิปของชานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของชานะคะ เอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวชาจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของชา หรือไม่ก็เป็นคลิปแบบอื่นๆอีกนะคะ ยังไงก็ฝากช่องของชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย